อย่ามีอีโก้ที่ใหญ่กว่าความสามารถ พี่เองก็เป็นนะครับ แต่ว่าบางทีมันต้องตระหนักไงตายละอีโก้ฉันเริ่มใหญ่กว่าความสามารถ คุณอาจจะต้องทิ้งตัวตนเก่า แล้ว reskill ตัวเองใหม่ทั้งหมดเพื่อขึ้นไปสู่ตรงนั้น เฮ้ย คือในเนื้องานก็เก่ง แล้วดันแบบอาสาเป็นคนช่วย transform culture ด้วยเว้ย แล้วก็ช่วยเป็น buddy ให้น้องรุ่นใหม่ๆ เฮ้ย มันเจ๋งว่ะ คนนี้แหละคือ leadership potential นี่คือ star ของบริษัท ผมก็บอกเลยเฮ้ยน้องคนนี้เนี่ยแหละที่ผมจะโปรโมท
Master of Your Own Fate by กระทิงพูนผล
สวัสดีครับ ผมเรืองโรจน์ กระทิงพูนผล เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Disrupt Technology Venture และอีกด้านหนึ่งผมเป็นนักลงทุน Venture Capital ที่เปิดกองทุนมาแล้ว 7 กองทุนนะครับ ตั้งแต่ 500 TukTuks 1 500 TukTuks 2 Orzon Venture จนล่าสุดเนี่ยครับ ก็คือกอง Disrupt Health Impact Fund ที่ลงทุนกับธุรกิจ Health Tech ทั่วโลก ทั้งหมดเนี่ย 7 กองทุนนะครับ ผมลงทุนกับสตาร์ทอัพและกองทุนระดับโลกไปแล้ว 160 กว่าบริษัทใน 26 ประเทศ มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการประมาณ 7,000 ล้าน และอีกด้านหนึ่งครับผมเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของธนาคารแห่งหนึ่ง ดูแลทางด้านเทคโนโลยี โดยที่มีทีมงานที่ทำงานให้ผมเนี่ยทั้งหมด 2,600 คนนะครับใน 4 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย เวียดนาม จีน อินโดนีเซีย โดยพนักงานเหล่านั้นมีตั้งแต่ Software Engineer Data Scientist AI Engineer แล้วก็มี Researcher นะครับ UX UI Designer Product Manager แล้วก็วันนี้ครับผมเนี่ยก็พอดีนะฮะสำหรับน้องๆที่กำลังจะจบน้องๆเพิ่งจบใหม่หรือเพิ่งเริ่มงานมาไม่กี่ปีเนี่ยครับหลายๆคนอยากมีความถาม พี่กระทิงทำยังไงถึงจะขึ้นถึงจุดสูงสุดเป็น CEO หรือ C level หรือเป็น President หรือเป็นอะไรครับ ผู้บริหารระดับสูงสุดได้ อะไรคือคำแนะนำของพี่กระทิงที่มีให้กับน้องๆ อันดับแรกพี่ขอเล่าก่อนละกัน ว่าพี่เนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือตอนสมัยนั้นพี่เรียนจบวิศวะไฟฟ้าจุฬาแหล่งานแรกที่พี่ทำเลยครับไม่ตรงสายเลย แต่โอกาสมันวิ่งเข้ามาเนาะแล้วมันเป็นโอกาสที่ดีมาก คือบริษัทชื่อ Procter Gamble คือ P&G นะครับผู้ผลิตแชมพูผู้ผลิตครีมนวดและก็สินค้าอุปโภคบริโภคระดับโลก แล้วเป็นบริษัทต่างชาติ แล้วก็เป็นบริษัทที่มีระบบการบริหารจัดการและการอบรมและการพัฒนาพนักงานที่ดี และให้โอกาสพนักงานเยอะมาก จุดแรกของพี่เลยเนี่ยพี่เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เลือกโอกาสมากกว่าความอะไรครับการตรงสายก่อนเลย งานแรกของพี่ครับผมนะตอนพี่ไปฝึกงานคืออันนี้ครับเป็นหนุ่มโกดัง พี่ทำงานในโกดังสินค้า ตั้งแต่ลองฝึกหัดในรถฟอล์กลิฟต์ครับที่เข้าไปเสียบอันเนี้ยครับพาเลตแล้วยกของขึ้นไปเนี่ยแล้วไปนั่งทำอะไรครับ time study ทำอะไรทั้งหลายแหละแล้วก็ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งพี่ไปอยู่โรงงานไปเป็นฝ่ายผลิตนะครับเป็นฝ่ายกวนแชมพูเนี่ยครับผลิตทีนึง12 ตัน แล้วถัดมาปุ๊บเนี่ยครับนะเขาก็ส่งพี่ไปดูเรื่องระบบไฟฟ้า คือตอนนั้นนะพี่เป็นหนึ่งในทีมที่เป็นทีมนำเอาระบบที่เขาเรียกว่า global manufacturing system ระบบการผลิตมาตรฐานระดับโลกมูลค่า 800 ล้านบาท คุณคิดดูดิ เด็กอายุ 20 กว่า ได้อยู่ในโครงการขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยคืออะไรครับ อันดับแรกพี่เลือก opportunity และพี่เลือกสภาพแวดล้อม ซึ่งก็คือบริษัทและเจ้านายที่สามารถทำให้พี่เติบโตได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือข้อแรกเลย พอพี่กลับไปทำบริษัทขนาดใหญ่ของพี่เองเนี่ยพี่ถึงบอกว่าเฮ้ย สิ่งแรกเลยเนี่ยพี่ต้องสร้างบริษัทของพี่เนี่ยเป็นบริษัทแห่งโอกาส ไม่ว่าพี่ไปอยู่ที่ไหนก็ตามพี่ลงทุนกับสตาร์ทอัพที่ไหนก็ตามเนี่ยพี่ก็อยากสร้างให้มันเป็นบริษัทแห่งโอกาสกับคนรุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นบริษัทที่พี่ run อยู่ปัจจุบันเนี่ยพนักงาน 2,600 คน น้อง Data Scientist ที่เก่งที่สุดบางคนครับผมนะไม่ได้จบ Computer Science ไม่ได้จบ Computer Engineering ครับไม่ได้จบ Data Science โดยตรงจบวิศวะปิโต พี่เอามา reskill แล้วกลายเป็นว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเลย แล้วก็ได้ทุนเราอีกโอ้ยแบบใช่มากเลยนะครับหลายๆครั้งเนี่ยไม่ตรงสายเลยแต่เขามีศักยภาพ แล้วนั่นคือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับเลือกสภาพแวดล้อมเลือกเจ้านาย เลือกองค์กรที่ดี และเลือกโอกาสที่ใหญ่กว่าความสามารถของคุณเสมอ เพื่อเข้าไปคุณจะพัฒนาศักยภาพ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงจุดไหนของ career ของคุณก็ตาม นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำคุณเป็นผู้ประกอบการก็เช่นเดียวกันเนาะผู้ประกอบการคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดเดี๋ยวเพราะคุณเป็นเจ้าของกิจการนี่แต่ถ้าธุรกิจมันยังเล็กมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมคุณก็ต้องสร้างมันขึ้นไปเรื่อยๆคุณถึงต้องมองหาโอกาสที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเสมอ และถัดมาปุ๊บรู้ลึกรู้จริง อันนี้ครับคือมันเหมือนที่พี่เคยพูดใน episode ก่อนๆความรู้ปฐมภูมิเนี่ยใครๆก็รู้กันหมดคุณอ่านหนังสือถาม Chat GPT ถาม Grok ถามอะไรได้หมดนั่นคือความรู้ปฐมภูมิเขาสอนมาทุกคนรู้เท่าทำกันหมดคุณก็จะเป็นแค่คนธรรมดาดาดดื่นขั้นที่ 2 คือรู้ว่าอะไรครับทำไมปัจจุบันเนี่ยครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยตอนพี่ทำงานโรงงานเงี้ยพี่ก็จะแบบเฮ้ยนั่งตั้งคำถามทำไมทำไมทำไม ตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงทำกันแบบนี้ทำไมเขาถึงอ่อยขับรถโฟล์คลิฟต์กันแบบนี้ทำไมต้องวิ่งอย่างนี้ทำไมต้องจอดอย่างนี้ทำไมเวลามันเรียงบนชั้นต้องเป็นแบบนี้ ทักษะเหล่านี้มันติดมาจนกระทั่งปัจจุบันพี่ก็จะลงทุนเวลาพี่จะลงทุนกับสตาร์ทอัพเนี่ยครับตัวดีๆของพี่คือไงรู้ป่ะพี่ก็จะแบบถามตลอดไอ้ solution ปัจจุบันเนี่ยเขาทำกันยังไง ธุรกิจดั้งเดิมที่ไอ้สตาร์ทอัพเนี้ยมันจะมา disrupt เนี่ยมันเข้าใจอะไรที่ต่างจากคนอื่น และขั้นที่3เนี่ยครับรู้ถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยวิธีการที่ดีกว่าการทำงานปัจจุบันเดิมคืออะไร นั่นคือความรู้ระดับตติยภูมินั่นคือสิ่งที่น้องต้องทำและอันดับที่ถัดไปครับผมนะจงเพิ่ม capability ของตัวเองเสมอ คือของพี่เนี่ยตอนแรกพอทำโกดังเสร็จปุ๊บเฮ้ยเรียนรู้โอ้โหแบบทุ่มสุดชีวิตเลยนะทำเต็มที่ค้างเข้ากะซ้อนกันอย่างงู้นนู่นนั่นนี่ไม่ได้ OT พี่ก็ไม่สนว่าพี่คิดว่าการเรียนรู้เนี่ยคือแบบโคตรดีเลย พี่เพิ่มพัฒนาทักษะขึ้นมา แล้วพี่ก็ยกระดับทักษะตัวเองเสมอ แล้วทุกครั้งอ่ะเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยฮะมันดีมากนะจง fail ให้เร็วที่สุด อย่างคืองานแรกของพี่เชื่อไหมนะครับพี่กวนแชมพูอ่ะปั่นแชมพูอ่ะครับนะแล้วปรากฏว่าแชมพูเสีย 12 ตัน แล้วคือไอ้แชมพูนั้นเป็นแชมพู Vidal Sassoon เนาะซึ่งสมัยนั้นมันคือแชมพูที่ต้องส่งออกไปที่เกาหลีนะครับแล้วปรากฏว่าผู้หญิงเกาหลีนะครับ 30%เนี่ยครับนะหัวเหม็นหมดเลยเพราะว่าเขาไม่มีแชมพูใช้ตอนนั้นคือแบบซวยมากแบบเครียดกดดันเงี้ยแต่เจ้านายพี่เขามาช่วยพี่ นั่นแหละคือการเลือกเจ้านายเลือกบริษัทสภาพแวดล้อมที่ดี ช่วยประคองพี่และสอนพี่กลายเป็นว่าพี่เก่งขึ้นโคตรเยอะเลยจากตรงนั้นเพิ่ม capability เพิ่ม competency ของตัวเองเสมอ ถามตัวเองเสมอครับ ฉันจะเป็นคนที่เก่งที่สุดหรืออยู่top 5%ของที่นี่ได้อย่างไร และอีกเรื่องหนึ่ง จงมีทัศนคติที่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ คือถ้าสมัยก่อนนะพี่บอกว่าเฮ้ยพี่แบบทำงานอันเนี้ยแล้วพี่จะอยู่แค่ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ จงมีทัศนคติที่ยิ่งใหญ่กว่าเนื้องานของคุณ แต่จำไว้เสมอเนาะอย่ามีอีโก้ ที่ใหญ่กว่าความสามารถ พี่เองก็เป็นนะครับ แต่ว่าบางทีมันต้องตระหนักไงตายละอีโก้ฉันเริ่มใหญ่กว่าความสามารถ มีอีโก้มีความมั่นใจเนี่ยมันดีนะ คุณต้องมีความมั่นใจที่โคตรเยอะเลย คุณต้องมีวิสัยทัศน์กับอาชีพของคุณมองให้มันใหญ่กว่าที่มันเป็นท่องไว้ทุกวันครับ วันหนึ่งฉันจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กร ฉันจะขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงสุด1ใน5อย่างเงี้ยเป็นต้นท่องทุกวันมีความมั่นใจเนาะแต่จงระวังไว้อย่ามั่นใจเกินความสามารถ แล้วถัดมาอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยครับสมัยนี้มันมีโอกาสเยอะมาก ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มคิดการเรียนรู้มันเริ่มตีบตันเนี่ยครับถึงเวลาที่คุณควรจะเดินนะ ผมบอกว่า take initiative take initiative เสมออย่าอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยครับสมัยเนี้ยอยากได้อะไรคุณต้องเดินไปขอ เดินไปขอหัวหน้าเลยพี่ครับ ผมทำตรงนี้ได้ดีละ performance ผมก็ดี ผมเรียนรู้ตรงนี้มาหมดละ พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหม ให้ผมขยาย scope งานขยายขอบเขตงาน แล้วก็หลายครั้งเนี่ยครับเรามักจะคิดว่าแบบมันต้องมาพร้อมโปรโมชั่นหรือเปล่า คุณเชื่อป่ะหลายครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโปรโมทก็ได้ เพราะถ้าคุณเก่งขึ้นคุณขยาย scope งานมากขึ้นเนี่ยครับถ้าเป็นบริษัทที่ดีนะโปรโมชั่นกับ salary เนี่ยครับเงินเดือนหรือโบนัสมันจะมาเอง แต่ทำนองเดียวกันคุณจะไปทำหลังบ้านงุบงุบงุบยิบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ สิ่งที่ต้องมีมันคือเรื่องของอันนี้ครับ visibility ทำยังไงให้คนอื่นรู้ว่าคุณทำงานนี้ คุณก็ต้องเริ่มสร้าง community วิธีการที่ดีที่สุดคือแชร์ความรู้ของคุณ อย่างเช่นบริษัทผมเนี้ยเราก็จะมีเวทีให้เด็กๆเขาเรียกว่ากิลคล้ายๆกิลในเกมอย่างเงี้ยครับนะเหมือนด้อมเหมือนอะไรพวกเนี้ยที่เอามาแชร์ความรู้กันเออนั่นแหละคุณแชร์ความรู้แล้วสมัยเนี้ยโคตรง่ายเลยเขียน Medium ก็ได้แต่ก็ต้องถามปรึกษาก่อนนะว่าพวกเนี้ยมัน confidential มาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าออกมาสอนคนอื่นอย่างเงี้ยครับ ultimate form of learning เนี่ยคือ doing และ ultimate form ของอะไรครับ learning ที่แม่งยิ่งกว่าอะไรครับ doing มันคือ teaching ไงออกมาสอนคนอื่น contribute แล้วคุณจะเริ่มเป็นหัวโจกพอเป็นหัวโจกเสร็จปุ๊บคืออะไรครับ คุณจะเริ่มมีแก๊งของคุณ เฮ้ยผมพัฒนาแอป mobile ได้เก่งที่สุดคุณเชื่อเปล่าเนี่ยเฮ้ยฉันสามารถเนี่ยครับเก่งฉันรู้จัก AI tools ดีที่สุดในบริษัทแล้วนำมาใช้ในบริษัทด้วย take initiative เป็นหัวโจกในบริษัทในเรื่องต่างๆ เพิ่มขีดความสามารถของคุณขึ้นมาเรื่อยๆ sharing กับคนถัดไป แล้วก็ความสำเร็จเนี่ยจง take initiative ทั้งเรื่องเอาของใหม่ๆเข้ามาพัฒนาบริษัทและอีกเรื่องหนึ่งเนาะคิดเหมือนเป็นเจ้าของกิจการ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอยู่โอเค คุณรู้ แต่คิดเหมือนเจ้าของกิจการคืออะไรครับ ถ้าสมมุติบอกว่าผมขออนุญาตนะครับผมนะซื้อ subscription เนี่ยครับนะซื้อ tools ตัวนี้เข้ามา 7,000 อย่างเงี้ยครับคุณลองคิดในมุมเจ้าของกิจการ จ่ายเงินเพิ่ม 7,000เนี่ยมันจะคิดต่อทันทีว่าคืออะไรครับผมได้อะไรจาก 7,000 นั้นถูกไหมบางทีเราคิดอาจจะแบบไม่เห็นเยอะเลย 7,000 แต่คุณเชื่อป่ะคนที่จะชนะในยุคนี้คือมี ownership และการมี entrepreneurial spirit โดยเฉพาะในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหแบบถ้าคุณอยู่ในบริษัทที่ถูกต้องนะผมพูดหลายครั้งแล้วคุณอยู่ในบริษัทที่ถูกต้องเนี่ยเขา value สิ่งนี้มากมันมีไอเดียนี้ดีๆ ลองทำสิ่งนี้เอา tools นี้มาใช้ไหม7,000 บาทพี่ครับเชื่อไหมว่าแค่ 7,000 นะแต่มันจะช่วยให้บริษัทประหยัดเป็นล้านเลยเออโอเค เป็นล้านบาทเลยหรือว่าเพิ่มรายได้ถึงเท่านี้ครับพี่โคตรคุ้มทดลองแล้วเดี๋ยวผมไปทำแล้วพิสูจน์ให้ดู ไม่ต้องให้หัวหน้ามาสอนอย่างเงี้ยครับแล้วอีกอันนึงเนี่ยพอน้องโปรโมทขึ้นมาเริ่มมีลูกน้องมีทีมเนี่ยผมบอกเลยคุณจะขึ้นไปขั้นถัดไปได้ คุณต้องสร้างตัวตายตัวแทน และคนที่เป็น leader หน้าที่ของ leader เมื่อคุณเริ่มมีทีมแล้วเนี่ย leader breeds leader ผู้นำสร้างผู้นำที่เจ๋งกว่าตัวเอง นั่นแหละหน้าที่ของคุณคุณต้องเริ่มทักษะในการโค้ชดึงดูดคนเก่งๆเข้ามา และที่สำคัญสมัยนี้เนาะสมัยนี้มันง่ายกว่าเดิมเยอะมากในการสร้าง community ที่ไม่ใช่แค่ในบริษัทแต่นอกบริษัทไม่มีบริษัทไหนหรอกที่จะไม่ appreciate กับคนที่สามารถดึง talent คนอื่นๆขึ้นมาใจกว้าง พี่จะบอกว่าใจกว้างแบบมหาสมุทรพี่ว่าก็สมัยเนี้ยน้องต้องใจกว้างยิ่งกว่ามหาสมุทรโอ้โห ดึงดูดคนนี้เก่งเข้ามา แล้วคนเหล่านั้นมาทำงานให้คุณ หรือไปทำตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ คุณกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดของบริษัทอ่ะบริษัทไม่สามารถเสียคุณไปได้ และอีกอันหนึ่งครับ หาโอกาสในการ add value ครับผมนะให้กับบริษัทมากกว่า job description เสมอ น้องที่เป็น talent ของพี่หลายคนเนี่ยครับคือเขาเก่งมากนะทางเทคนิคโคตรเก่งเลย น้องเชื่อป่ะ คือพี่โคตร appreciate เลยเขาออกมาเป็นอันนี้ด้วยครับ culture ambassador แล้วน้องคนนี้ดันเป็นอันนี้ด้วยครับ พี่เรียกเขาว่า AI warrior เงี้ยครับคือเป็นนักรบ AI คือเขาเก่งมากเรื่องของ AI อย่างเงี้ยครับคือเขาเอา tools ที่มันเป็นเอาพวก open source AI model มานั่ง train มานั่ง fine tune มานั่งทำอะไรพวกนี้โคตรเก่งเลยนะ แต่เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะเฮ้ยคือในเนื้องานก็เก่ง แล้วดันแบบอาสาเป็นคนช่วย transform culture ด้วยเว้ยแล้วก็ช่วยเป็น buddy ให้น้องรุ่นใหม่ๆ เฮ้ยมันเจ๋งว่ะคนนี้แหละคือ leadership potential นี่คือ star ของบริษัท แล้วเมื่อเขาอยู่แทบทุกที่อย่างเงี้ยผมก็บอกเลยเฮ้ยน้องคนนี้เนี่ยแหละที่ผมจะโปรโมทแล้วมีน้องอีกคนนึงครับคือคนนี้ครับเนี่ยคือผมเรียกว่าทำไม่สำเร็จแบบไม่มีเงื่อนไข ผมเคยมีน้อง Product Marketing Manager คนหนึ่งโคตรเก่งเลย ตอนนั้นเนี่ยคือบริษัทผมเนาะทุ่มเงินไปการพัฒนา Product ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อเมฆ by KBank ตอนนั้นเนี่ยคือมีผู้ใช้งานหลักหมื่น แล้วผมบอกเลยตอนนั้นผมทุบโต๊ะเลยตุ้มใน 3 เดือนถ้า 3 เดือนไม่โตขึ้น 10 เท่าไม่มีผู้ใช้ถึงแสนพี่เลิกแต่ตอนนั้นลืมไปไม่มีงบการตลาดสักบาท น้องคนนั้นคือแทนที่จะบอกทำไม่ได้หรอกพี่ทำไม่ได้นู่นนั่นนี่เขาวิ่งกระเสือกกระสนในทุกอย่างเนี่ยครับนะทำ TikTok ทำนู่นนั่นนี่ติดต่อ micro influencer ขอนู่นนั่นนี่ทุกอย่างจนสุดท้ายเนี่ยครับไปทำ Facebook ขึ้นมาก็ลองไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยมีโพสต์หนึ่งครับผมทาง Facebook เขาดันเป็นไวรัลเฉยเลย ได้ลูกค้าขึ้นมาโพสต์เดียวเนาะ17,000อ่ะโอ้โห พลิกเกมขึ้นมาทันทีพอได้ 17,000 คนปุ๊บ คนใช้ต่อบอกต่อปุ๊บเนี่ยถึงแสนรอดตาย เพราะเขาไม่ได้ทำแค่ใน job description และทำสำเร็จอย่างไม่มีเงื่อนไข คนที่เป็น top talent ขององค์กร คนที่ไปได้ไกลสูงสุด เป็นคนที่อะไรครับ เป็นคนที่บอกว่าเฮ้ย ฉันขอเลือกที่จะเป็นคำตอบเป็น solution เป็นคนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้บริษัท และ add value เหนือกว่า job description เสมอและแก้ปัญหาที่คนอื่นทำไม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น และอีกอันนึงเนี่ยครับเวลาคุณโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ integrity จริยธรรมการทำธุรกิจอะไรทั้งหลายแหละพวกเนี้ยอย่า compromise แล้วถัดมาเนี่ยครับพอคุณเริ่มขึ้นมาเนี่ยคุณจะเริ่มแบบเฮ้ยเก่งแล้วฉันเป็นซูเปอร์สตาร์ละฉันแก้ปัญหาธุรกิจ add value ให้ธุรกิจและฉันเพิ่มคุณค่าให้กับธุรกิจฉัน take initiative ฉันพวกนี้ฉันมี leadership ฉันเริ่ม lead คนขึ้นมาได้ พอคุณจะขึ้นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น middle management นะส่วนใหญ่เนี่ย logjam มันจะเกิดตรงนั้นเว้ย middle management ผู้บริหารระดับกลาง มันมักจะ logjam อ่ะคือแบบโอ้โหแบบขอนเนี่ยขอนไม้เนี่ยมันไปตันกันเพราะอะไรครับ มันขึ้นได้แค่ไม่กี่คนไงดังนั้นเนี่ยถึงจุดนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องคิดความเป็นไปได้ที่คุณจะขึ้นถึงขั้นถัดไปเนี่ยครับคุณต้องคิด One step ahead ครับคุณต้องคิดนำหน้าหนึ่งขั้น สมมุติว่าเลยครับนะสมมุติคุณเป็น VP Vice President อย่างเงี้ยคุณจะคิดขึ้นเป็นแค่ First Vice President หรือ Senior Vice President ไหมคุณต้องคิดถึงเลเวลสูงกว่านั้นเลย ว่าพี่คนที่สูงกับผม 2 ขั้นเนี่ยหรือ 2 ขั้นขึ้นไปเนี่ยเขาคิดยังไงเขาทำยังไง และคุณหาโอกาสเลยครับนะในการขยาย scope งานของคุณทั้งด้านข้าง และด้านบน หน้าที่ของคุณในการที่คุณจะหลุดจาก logjam ได้คืออะไรรู้ปะคุณต้องเป็น successor ของพี่หัวหน้าคุณ หรือพี่ที่อยู่นั้นคุณต้องอยู่ใน list นั้นให้ได้ ถ้าคุณไม่อยู่ใน list นั้นไม่มีทาง แน่นอนคุณต้องเก่ง คุณต้องแบบสุดยอด แต่บางครั้งเนี่ยครับมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกับ business need บางบริษัทยิ่งยากนะคนเก่งกันหมดเลยแต่ business need มันไม่ได้ need สิ่งที่คุณมีไง คุณอาจจะต้องทิ้งตัวตนเก่า แล้ว reskill ตัวเองใหม่ทั้งหมดเพื่อขึ้นไปสู่ตรงนั้น และถัดมาคืออะไรรู้ไหมครับ เลือกแก้ปัญหาที่สำคัญที่สุดของธุรกิจและสุดท้ายครับนะทำให้เจ้านายคุณโคตรสบาย เขาเรียกว่าทำให้เจ้านายเป็นง่อย คนที่ทำให้เจ้านายเป็นง่อยเนี่ยแหละครับจะเป็นคนที่ได้ขึ้นต่อไปสุดท้ายครับผมอยากบอกคุณเนาะจงเป็นคนที่ทุกคน trust และก็หัวหน้าคุณ trust เพื่อนรอบข้างคุณ trust การที่คุณจะขึ้นไปถึงยอดบนสุดได้ โดยเฉพาะในองค์กรใหญ่ๆมากเนี่ยมันจะมี 360 องศารีวิว คุณต้องหาคนที่เป็นสปอนเซอร์ของคุณ คนที่ใหญ่มากๆเนี่ยครับที่เขาเป็น decision maker อย่างน้อยหนึ่งคนที่ endorse คุณนั่นหมายความว่าคุณต้องทำให้ชีวิตเขาเนี่ยทำให้เขาเป็นง่อยแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเขาและเขา trust คุณมากๆ คุณต้องมีสปอนเซอร์และอย่าเป็น bad citizen อย่าทำอะไรที่มันแบบไปนินทาว่าร้ายผู้คนอะไรเงี้ยเล่นเกมการเมืองอย่าเด็ดขาดองค์กรที่ดีไม่มีองค์กรไหนหรอกครับที่โปรโมทนักการเมืองในองค์กร การเมืองอย่าเอามาเล่นในองค์กรธุรกิจเอาไปเล่นข้างนอกพอแล้ว แล้วก็มันเหมือนเรือครับเมื่อน้ำขึ้นปุ๊บเรือที่คุณนั่งอยู่มันก็จะลอยขึ้นไปด้วยอัตโนมัติเอง คุณเป็น leader ได้ คุณถูก elevate ได้ด้วยคนรอบข้างคุณ ขอบคุณครับ